เมื่อนานมาแล้วเคยได้ยินหรือได้อ่านกระทู้สักอย่างว่าจะไปซื้อกันดั้มถึงที่ญี่ปุ่นทำไม ราคาถูกกว่าที่ไทยก็ไม่เท่าไหร่เปลืองที่กระเป๋า ในใจก็อยากจะตอบว่าเรื่องของกูครับ KKB Hobby Diary สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์ว่าผมแวะไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเผื่อจะเป็นแนวทางให้ทุกคนได้นะครับผม ที่แรกเลยครับ ห้าง World Porter ที่ซากุระกิโจครับ ชั้น สอง ลุยไปเลยครับ มีโซนของบันไดอยู่ครึ่งชั้นเลย gachapon เครนเกม figure gunpla วันพีซอุลตร้าแมนถัดมาครับกันดั้ม Factory Yokohama ครับที่ซากุระกิโจครับถ้ามีเวลาสัก สอง ชั่วโมง และมีงบซื้อตั๋ว งบซื้อกันพลาไปเถอะครับเชื่อเสียงในใจของคุณเองคุณจะไม่ผิดหวังเลยที่ครั้งหนึ่งได้มาเก็บ checklist กันพลาไลฟ์สไตล์ตัวนี้ครับถัดมาถ้ามาโตเกียวแล้วไม่แวะย่านนี้ก็เหมือนกินส้มตำไม่จกข้าวเหนียวกินไข่เจียวไม่ราดซอสพริกครับผมอากิฮาบาระในใจของทุกๆคนที่แรกเลยครับโยโดบาชิชั้น หก ครับผมเป็นที่รวมของเล่นทุกทุกอย่างของฝากสำหรับลูกเด็กเล็กแดงยันเด็กโข่งครับผมแต่ก็อย่าเพิ่งรีบซื้ออะไรนะครับแวะไปที่ร้านอามิอามิชั้น สี่ ตึกเรดิโอไคคังก่อนราคาถูกกว่ากันไม่มากครับแต่หัวใจนักช็อปจะบอกว่าคุณทำอะไรบางอย่างสำเร็จและถ้ากันพลาของคุณชิ้นส่วนหักชิ้นส่วนหายหรือต้องการจะ modify อะไรเพิ่มครับให้ขึ้นไปที่ชั้นหก Yellow Submarine ช่วยคุณได้ผมเลย recommend ครับที่นี่เขามีตัดชิ้นส่วนแบ่งใส่ถุงขายกันครับผมใจจริงผมมี mission ซื้อ part ตกแต่งครับเลยถามคนญี่ปุ่นในเพจ Facebook ว่ามีร้านไหนน่าสนใจบ้างซึ่งมีคนแนะนำร้านซูรุกายะครับเดินออกไปอีกหน่อยที่ร้านไม่มี part เสริมอะไรที่ผมอยากได้เลยครับแต่ผมได้เจอกับ เอส ดี Gundam รหัส บี บี สามห้าสอง ผมตามหาตัวนี้มานานมากราคาในไทยซื้อไม่ลงจริงๆแต่ราคาที่ญี่ปุ่นก็ซื้อเกือบไม่ลงเหมือนกันแล้วผมก็คิดว่าถ้าอีก สองสาม วันกลับมาเองยังอยู่กลับบ้านด้วยกันนะไอ้หนูวันต่อมาแวะร้านป๊อปมาแถวชิบูย่าครับมีสี่ชั้นบรรยากาศดีร้านสวยแต่ถ้าอยากได้ความหลากหลายมากๆให้ไปสะพานเหล็กที่ไทยดีกว่าครับและอีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปนี้ครับอยู่ที่ชั้น หก ห้างปาร์โกชิบูย่าครับผม list เอาไว้ว่าแวะไปขำๆฆ่าเวลาก่อนไปดูธีมแลบดีกว่าสรุปติดอยู่ที่ชั้นนั้นครับชั่วโมงกว่าฆ่าเวลาของจริงผม enjoy กับการได้อยู่ตรงชั้นนี้มากครับทุกๆคนใครเป็นแฟนคลับสายนี้กรุณาแวะมาขอบคุณครับไปที่ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ผมได้ไป Warner Brothers Studio Tokyo มาครับผมไม่ใช่มักเกิลสายนี้โดยตรงนะครับแต่แบบเข้าไปแล้วยอมรับในความอลังการและสุดยอดของที่นี่จริงๆครับมักเกิลคนไหนที่เป็นติ่งแฮร์รี่นะครับต้องไปนะครับผมใช้เวลาที่นั่นหกชั่วโมงกว่าครับมันจริงนะครับที่คาดหวังมากก็ยิ่งผิดหวังมากผมแทบจะไม่แวะร้าน gachapon ไหนก่อนที่จะมาที่นี่เลยครับแต่กลายเป็นว่าร้านเหมือนกำลังปรับปรุงอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีตู้อะไรเลยครับบรรยากาศดูเหงาเหงาซึมซึมป่วยป่วยๆอ่ะผม fail กับที่นี่มากแถมที่นี่เป็น checklist สุดท้ายของผมในทริปนี้ด้วยนะครับปิด job แบบงงๆเซ็งๆอ่ะเหตุการณ์นี้สอนให้ผมรู้ว่าเจอก gachapon ถูกใจที่ไหนขายเลยครับไม่ต้องรอไปเที่ยวก็แบบนี้แหละครับมีดีบ้างไม่ดีบ้างปนกันไปสรุปผมได้กันพลามาสี่กล่อง decal น้ำนิดหน่อย gachapon แมลงแล้วก็สติกเกอร์จากร้านเครื่องเขียนฝากทุกคนไลค์แชร์และ follow ด้วยครับไว้เจอกันใหม่ KKB Hobby Diary ครับ